สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของม้าสีหมอกนะคะ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ 2568 งวด 16 ตุลา ให้ดูแนวทางงวดที่แล้วก่อน งวดวันที่ 1 ตุลา แม่ตะเคียนทองให้เด่นที่ 6 บนนะคะ ล่างให้บนบนให้บนให้ 6 4 ตัวมี 8 มาอยู่นะ หลักร้อยเข้าอยู่นะเนี่ย หลักร้อยมี 9 มี 8 ล่างมี 7 อยู่ตรงนี้ แต่ว่าสรุปคือให้เด่นที่ 1 ไม่มา รุด อาจารย์หนู เด่น 1 ล่าง 4 หลุดนะคะ งวดที่แล้วนะ ดูงวดนี้ค่ะ แม่ตะเคียนทองให้เด่นที่ 8 แม่ตะเคียนทองให้เด่นที่ 8 นะคะ มี 8 1 8 3 8 5 8 9 ค่ะ ล่างให้เด่นที่ 2 2 3 2 5 2 7 2 8 2 0 ฝั่งนี้อาจารย์หนู บนให้ 2 ล่างให้ 5 งวดนี้นะคะ ใครอยากแคปก็แคปด้วยจ้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 แคปแบบนี้ก็ได้ ใกล้ๆ วันนี้ที่รอคอย งวดที่แล้วปังมาก เข้าบ่อย เข้าดีดี มาที่ 7 บนนะคะ 2 ตัวมาตัว 7 ค่ะ ให้ 1 กับ 7 มี 7 7 ด้วยนะ ชุด 2 ตัวเขา เด่นสรุปเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัวให้ 1 กับ 7 มาที่ 7 นะคะ แนวทาง งวดนี้สรุป 2 กับ 8 มาด้วยกันไหม 8 ค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ ทั้ง 2 ทั้ง 8 เลย ตัดไม่ขาดเลย2 8 2กับ8เอา7 7ประกบ ดูตัวประกบ7นะมี2 7 3 7 8 7อีกแล้วค่ะ ตัวประกบน่าสนใจ งวดนี้จ้า แคปได้แคปนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ตรงนี้น่าสนใจวิเคราะห์ให้แล้ว ม้าสีหมอกวิ่งบน2วิ่งล่าง3งวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้วบน1ถอยมานี่ค่ะ ล่าง5ไม่มา งวดนี้2ค่ะ2 8บน2ล่าง5ล่าง3สมองเสมง3 2 3 5 9 2 9 5มาสีหมอกเต็มเป้า7อีกแล้ว1 7 2 0 7 9งวดที่แล้วไม่เข้าเด้อ8 5 4สวยอยู่ไม่เข้า หน้านี้ค่ะ5กับ8มาอย่างน้อย1ตัวเด่นสุด8นะคะ งวดที่แล้วให้4กับ7มาติดที่7นะ แต่ว่า4ตัวเด่นไม่มานะ ให้7 7 8มีอะไรบ้างมี8 2 8 1บนล่าง อาจารย์เวท อาจารย์ท่านเวท เด่น3ค่ะ ตรงนี้4ตัวมี7 3 2 8เด่นหมดเลยค่ะในตัว เด่นหมดเลย4ตัวเนี้ย งวดนี้ ความเป็นไปได้งวดที่แล้วมี7ติดมานะคะ1ตัวนะคะ4ตัว มาได้1ถึง2ตัวเด้อจ้า ลุ้นให้มาได้2ตัว73 72 78ตัวเก่าอีกแล้ว คนอะไรชอบเล่นตัวเก่า งวดที่แล้วจ้า ดูคนอะไรวิเคราะห์ได้ ตรงนี้เป็นที่วิเคราะห์เอาใหม่แหละงวดที่แล้วให้1ไม่มาแม่ แต่เข้านะเข้าตลอดนะเดี๋ยวจะมาเล็งกันก่อน มาเล็งตัวนี้ยาวๆก่อนดิ ไหน ตรงนี้มี2มี3 2 3 6เห็นไหม3กับ2ยังไงก็ต้องมาล่ะ3กับ2ยังไงก็ต้องมาล่ะติดตรงนี้นี่3 8 8 3ค่ะ3กับ8ค่ะ3กับ8ปวดหัวเลยบนนะคะตัวนี้2ตัวมา1ตัวชุดบนนะคะ2กับ6คือ2 2นี่ต้องมาติดบนนะคะ แล้วก็2ตัวมาตัวคือล่าง4กับ9อันนี้ไม่ต้องยุ่งกับเขา อันนี้เราเน้นเอา แน่6มันมาอีกแล้ว6มาบน6ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี6แต่ตรงนี้มี2อ้าว8ค่ะมี7 1 2 3 6 6 3 6 8 ฟันที่8ฟันที่8นะคะงวดนี้ ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มี ตรงนี้ก็ฟันที่3ค่ะ ตรงนี้น่าจะฟันได้ที่3 3 3 3 3ค่ะ ตรงนี้ก็3เนาะ3 3 8 8 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 2 3 6 8 2 8 6ประมาณนี้ค่ะงวดนี้ เจ้าแม่ตะเคียนเงินให้984 84ชุดเดียวนะคะงวดที่แล้วไม่เข้านะ เจ้าแม่ตะเคียนเงิน ศิษย์อาจารย์หนู ศิษย์อาจารย์หนูเด่นบนหรือ ให้วิ่งล่างเข้าที่7นะคะงวดที่แล้วนะ เข้า7ล่าง งวดนี้ให้วิ่งล่างที่5จ้า ศิษย์อาจารย์หนู25ป่ะ มี52ให้ไม่ใช่25ฝั่งนี้อาจารย์เก่าค่ะ ข้อมูลบน งวดที่แล้วมี7ติดมาด้วยนะคะเน้น7นะ เน้น7หลัก10ล่างก็มี7ด้วย งวดนี้2กับ8เห็นไหม8มา อาจารย์เก่า มี8ติดมาด้วยแสดงว่า8กับ2นี้ต้องมาอย่างน้อย1ตัวไหม หรือว่ามาด้วยกัน หลัก10ล่าง368ค่ะ หน่วยล่าง458 8ล่าง8บน8บน8ล่างเหรอ สรุปทีมงาน กลั่นกรองจากทีมงานงวดที่แล้วค่ะ3ตัวมา1ตัวมี77ด้วยนะ ให้บนให้ล่างสลับกันเลยให้ล่าง87ให้บน77สรุปทีมงานนะคะ งวดนี้มีอะไรน่าสนใจไหม นี่บน2ตัวบน มี28 27 97 67ข้อมูลล่าง ม้าสีหมอก ดูงวดที่แล้วก่อน งวดที่แล้วไม่เข้านะคะเข้าตรงนี้2ตัวมาตัวของลิขิตโชคมานะคะกำลังวัน เรียกเด่นกำลังวัน ให้ดูลิขิตโชคงวดนี้2ตัวมาตัว2กับ3อย่างน้อยต้องมา1ตัวนะคะ ค่อนข้างที่จะเด่นเหมือนกัน2กับ3สละไม่ได้ตัวใดตัวหนึ่งก็เอาทั้ง2ตัวนี่แหละ2กับ3นะดูเขาประกบนะจะอยู่หลัก10นะคะ2กับ3มี38แต่ว่าไม่มี28นะ2กับ3นะจ๊ะ ล่าง5 5 6 5 9 5กับ8เหมือนกัน8 6 8 9ดูอิทธิพลวันรวยเด่นกำลังวัน2ตัวมาตัว2กับ5 2นะคะเด่นหน้านี้จะให้เด่น2 2จะดัน2แหละ เพราะว่า2มาติดนี่เนาะ คู่ชุด2ตัวบนล่างน่าสนมากเลย26 28 56 58หลักร้อย1 4 7 9งวดนี้9จะมาอีกไหมเพราะว่างวดที่แล้วเข้ามา อ้าวค่ะแคปได้แคปได้จ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ดูหลังปกมีอะไรไหมไม่มีอะไรม้าสีหมอกจบการบรรยายหนังสือ ม้าสีหมอกงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ